ทีมงานได้จัดน้ำอมฤตไว้ให้ ซึ่งผสมด้วยส่วนผสม 58 อย่าง 4 5 6 7เอ้ยอีกนิดนึง
แรงมากแม่ แรงนะแรงนะ
เฮ้ย ฟึบ มาจากที่รัก โอ้ยเดี๋ยวไอ้
ลองเสี่ยงดูไหม ถ้าจะลองมารับมันไป มีรางวัลที่ยิ่งใหญ่
Happy77Game
ถ้าเธออยาก
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ Happy77Game นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เย้ อยู่กับสี่สาวสวยคนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมีเกมมาให้เล่นอีกแล้วชื่อว่า
รูปริศนา
หมายถึงดูอะไร
อะไรก็ได้ที่มันเป็นรูอ่ะ
มีหรือเปล่า
เอ้า พูดงี้หมายความว่าไงอ่ะ หนูอาจจะหมายถึง
ตัดมาแล้วหรือยังตัดมาแล้วหรือยัง
หนูอาจจะหมายถึงรูเยอะก็ได้
อ๋อ งงไปหมดเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีโหอุปกรณ์เยอะมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราต้องแบ่งทีมกันก่อนจะมีรายชื่อของน้องๆทั้ง4คนอยู่ในนี้นะครับ หยิบมันออกมาแล้วก็ดูซิว่าเราเนี่ยจะได้คู่กับใครอ่ะน้อยออก
แบมค่ะ
เชิญครับ
คู่กับแบมก็ชนะอีกแล้วดิ
เออก็ชนะดิ
ปิ่นโตก็คู่กับเลมอนอ่ะนะครับผมมาอยู่ที่เกมแล้วนะฮะรูปริศนานั่นเองนะครับเป็นการที่โยนปิงปองลงแก้วอีกฝั่งหนึ่งซึ่งแต่ละแก้วเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีอะไรมี mission มีภารกิจให้ทำอยู่ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าคืออะไรโยนไปฝั่งนู้นลงอันไหนฝั่งนู้นจะเป็นคนทำพอครบ6ลูกแล้วแก้วฝั่งไหนเหลือเยอะสุด แก้วนั้นก็คือเป็นผู้แพ้เพราะว่าแบบโยนปุ๊บเอาออกโยนปุ๊บเอาออกอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีการสลับฝั่งกันสลับคู่กันส่วนแก้วที่ไม่มี mission อยู่เนี่ยครับทีมงานได้จัดน้ำอมฤตไว้ให้ นะครับผมซึ่งผสมด้วยส่วนผสม 58 อย่าง
โอเค
นะฮะมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนนะครับผมกินแล้วผอมเพราะถ้าจะอ้วกทั้งขี้เลยนะครับผมดูแล้วนะฮะเป็นโตเริ่มก่อน
อ่ะเริ่มเลย
วาย
เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ
อ่ะฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้โยนกลับไปมั่ง
เออ
เอ้ย ทีมนี้ต้องทำนะครับผมเรามาดูกันเลยว่าคืออะไร เล่นฮูลาฮูป10 ครั้งนะครับผม
ง่ายมาก
1 2 3เอ้ยขึ้นมาใหม่4 5 6 7เอ้ยอีกนิดนึง
มันง่าย
8 9 10โอเค ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6อ้าวโอ้โหไม่ครบเลย เออเส้นอยู่ตรงนี้เส้นอยู่ตรงนี้เส้นอยู่ตรงนี้ ไอ้
เย่หนู
อะไรอ่ะ
โคตรง่ายเต้นประกอบ
เต้นประกอบเพลง music ต้องมาแล้วนะฮะ
เอาเลยใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ย วิกินกินกิน
กินฮะ สองคนนี้นะฮะกินอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
อะไรอ่ะ
หนึ่งช็อตไป
อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าไอ้นี่ซอสมะเขือเทศ
เมากันเลยทีเดียว
อุ้ยแก้มแดงเลยอ่ะ
ยัง
เอาเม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 าเอ้ย ไปไปเออ
ง่ายมากเลยอ่ะ
เอ้ย
มันง่ายไปปะ
อะไรอ่ะ อ่ะ
ใช้ลิ้นได้ไหมคะ
ฮึบโอ้โหกูยังไม่ทันนับหนึ่งเลย
ดูดเบาๆก่อน
10 วิ
เออต้องดูดก่อนหรือเปล่า
เฮ้ย
เรียบร้อยครับผม
เขียนได้ได้เลย
เขียนหน้าด้วยลิปสติก เขียนหน้าด้วยลิปสติก รักแหละเขียนตรงเนี้ยดูออก
ดูจากสายตาด้วย มันขึ้นไปด้วย
เลิศ
รักแหละเอาจริง
เอ็นดู
ไปเริ่ม ปืด
แม่พยายามโยนแล้วแต่มันไม่เข้า
เร็ว สุดท้ายแล้วฮะ ตืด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 
เฮ้ย
ตั้งใจแหละ
อะโซย
อะไร
อะไร
เต้นประกอบเพลง
ข้างหลังเต้นด้วยได้ปะคะ
ไปดีเจรถบัมดีเจรถบัมไปดีเจรถบัม ดีเจรถบัมไป ซื้อตั๋วตรงไหนซื้อตั๋วตรงไหน ไปเถียงกันเยอะๆ
ไม่ลงอยู่ดี
ทีมนี้ชนะไปนะครับผมด้วยสกอร์4-2 นะฮะ
แล้วที่หน้าคุณชนะ
ชนะอีกแล้วอ่ะ ชนะทุกเกมเลยน่าเบื่อ
เหนื่อยอ่ะ
ถ้าบอกว่าทีมใบเตยแล้วก็แบมแบมนะฮะได้กันไปคนละ1คะแนน เดี๋ยวตาที่2เนี่ยเรามีโอกาสตีตื้นได้มันยังไม่ได้แพ้เดี๋ยวเราจะต้องเลือกทีมใหม่นะฮะเราให้เกียรติกับ ผู้เล่นที่เก่งที่สุดของเราในวันนี้นะครับเป็นคนเลือกก่อนแล้วกันนะฮะน้องปิ่นโตนะครับผมมามี2ตัวเอาตัวไหนดี เปิดเลยจ้า
ใบเตยเพิ่มพลัง ใบเตยเพิ่มพลัง
โอ้ย ดีใจกันขนาดนี้เลยเหรอพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ประสบการณ์ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผม นี่แน่นอนโอ้โหเก่งมากครับ
แต่คนสายตาเอียงมีอยู่จริงนะ
เฮ้ยบางทีเราอาจจะมีโดนอะไรอมอยู่หรือเปล่ายืนอยู่ข้างๆ
เออว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไว้ ปะแป้งบนหน้า
ปะแป้งบนหน้า
ใครโดนเขียนลิปสติกอะไรไว้ก็ มันก็นะมันก็อยู่ในใจนะ
รักเพื่อน
เป็นพี่นี่เทปสุดท้ายนี่พี่โรยทั้งหัวแล้วนะ
หวานหวาน หวานหวาน
เพราะมึงคนเดียวเลย request ได้เองด้วยเหรอ
เรียบร้อยครับผมง่ายดายมากนะฮะ
แฟนต้า
แค่กินก็ไม่ได้แล้วแม่
5 4 3 2เอาดื่ม
อร่อยค่ะ
มา3 2 1เรียบร้อยฮะนี้ดื่มง่ายดายมากนะฮะลักษณะจะแบบ ดื่มเป็นประจำนะอะไรยากๆอย่างเงี้ยนะครับผม ไม่รู้สึกไม่เมาอ้าวออกมาแล้วถือว่าให้ไหมถือว่าให้ไหมถือว่าให้ไหม
ไม่ให้
ให้ไหม
ไม่ให้
เข้าไปแล้วแล้วเด้งออกมาเข้าไปแล้วแล้วเด้งออกมาเอาให้ครับผมขอเครื่องดื่มฮะแล้วแต่ตกลงเลยแล้วแต่ตกลงเลย คือจะให้เขากินแทนให้
ปิ่นโตเพื่อนรัก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดมีแต่กำบัง
โอเค
เนี่ย เห็นไหม
แรงมากแม่ แรงมาก แรงมากแม่ แรงมากแม่
ไป ปึ๊บ เฮ้ย
เลยเส้นเลยเส้นเลยเส้น
เอ้ยไม่ได้เอาโยนกลับโยนกลับ
เอายกกลับแล้วคุณเต้
โยนกลับมาโยนกลับ ได้ไม่ได้เอาโยนไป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  เอ้ยได้แล้วออกได้ออกได้ออกได้
ชาหนึ่ง
ดูสิว่าอันนี้ได้เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ของที่ถูกเตรียมมา
ปังมาก
หัวหอม
ไม่กินน่ะ เฮ้ย
เราจะโดนหัวหอมไปนะครับ
นั่งทับลูกโป่งให้แตกบนตักพิธีกร
มีกูด้วยอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
อันนี้หน้าแดงแล้วนะ
มีกูอยู่ในนั้นด้วยเหรอก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะฮะปกติก็จะสวดมนต์ตั้งแต่ 2-3 ทุ่มนะครับแล้วก็ตื่นมาใส่บาตรตั้งแต่ตี 5นะครับผม ถือ อาหารตามพระนะครับเข้าไปวัดไปทำวัดเช้านะฮะเสร็จออกมาทำวัดเย็น ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยครับผม ลำบากใจมากเลย
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะไม่กลัวฟ้าผ่าหรอ
มาจากที่รัก
ลงที่หลังอ่ะ
มาจากที่รัก โอ้ยเดี๋ยวไอ้ เรียบร้อย ไม่มีใครอยากได้กูเก็บกลับบ้านนะอันเนี้ย
ตั้งแต่กางเกงแล้วนะ
อ่ะไป
เริ่มเลย
อ่ะสายตาเอียงอีกแล้วนะฮะ
อะไรอะอะไรอะ
เดินรอบสนามด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค1 2 3 4 5 6มาขึ้นมาใหม่7 8 9 10โอเคฮะโอเคสรุปคะแนนมาแล้วนะฮะทีมนี้ชนะนะครับผมได้ไปคนละ1คะแนน สรุปคะแนนของเราเป็นรายบุคคลนะครับตอนนี้แบมแบมได้2คะแนน เลออนได้1คะแนน ใบเตยได้1คะแนนแล้วก็เป็นที่แน่นอนนะครับนอนมาเลยนะฮะ ปิ่นโต0คะแนนครับผม
เอาคุกหัวเพื่อน
เอาละฮะสนุกสนุกแบบนี้นะครับพบกับเราได้นะฮะใน Happy77Game นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะผู้ใหญ่ใจดีคือ
77ไทย เล่นจริง
แจกจริง ไม่อิงนิยายค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บทลงโทษของเราในวันนี้นะฮะจะเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับก็คือว่าน้องปิ่นโตต้องทำให้หมดเลย
อุ้ย
<laughs> มันไม่น่าจะเป็นแค่เขี้ยวนะฮะมันน่าจะเป็นแบบอย่างอื่นนะฮะนั่นนะ อันนี้มันตาสุดท้ายนะเป็นพี่นี่คือแบบ ลิปสติกหมดแท่งมาแล้วเนี่ยอันนี้เหลือดื่มน้ำ
โยโย่แม่
หิวก็หายหิวก็หาย
อ๋อ
หิวก็หายหิวก็หาย
แบบเลอะปากเลียปากนิดนึง
เลียปากนิดนึงเลียปากนิดนึง
นะฮะปึ๊บ
ว้าว
ทำไมน้ำแข็งไม่มีก้อนเล็กๆล่ะมีก้อนใหญ่ๆเนี่ย
ต้องใส่ได้ปะ เย็นไหมคะ
Happy77Game